สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวเกมของ Dragonnest นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ เห็นว่า Dragonnest Open Beta แล้วเราก็จะมาลองเล่นกัน นี่คือตัวอย่างแรกนะครับ มา สู้กันมา โอ้โอ้โอ้ โอ้อีหยังของคอ เออ เออ อย่ามายุ่ง หลบไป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  เป็นบ้างอีหนู กด F ครับ เป็นการหยิบของ เกมนี้เป็นเกมที่แบบภาพสวยมากกราฟิกดีมากเลยผมว่า สุดยอดจริงๆ เอาสรุปไปไหนเลยเฮ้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 ย โอเคนะครับ ปะ พอเราเสร็จแล้วจะมาอยู่ที่นี่เนี่ยครับให้เรารับ quest ที่ Mayor Quest The Mystery โอเคเกิดอะไรขึ้นดำเนินการต่อครับ ช่างมันครับโอเค
หากท่านได้ข่าวคราว
โอเคครับนะ ที่การเล่นของเกมนี้เขาจะสอนอะไรต่างๆระบบพื้นฐาน W A S D อ่ะตัวไม่ได้วะ W โอเค เฮ้ย เอาสักอย่างโอเค เราเดินตามให้อย่าโดนสิ่งกีดขวางครับโอเคได้แล้วมันจะง่ายเหลือเกิน ขยุบขยุบขยุบ โอเค โอ้ง่ายจังเลยเว้ย ต่อมาคือการปะทะของการปะทะจาก monster นะครับ นี่คือการหลบ อย่างนี้ครับ อย่างนี้เป็นต้นหรืออย่างนี้ก็ได้ครับ มันจะขึ้นไอ้นะครับถ้าเราอยากโจมตีคลิกซ้ายครับเราเล็งมันได้อย่างนี้ครับ โอเคครับ ถ้าโจมตีพิเศษคลิกขวามันจะเป็นเตะอย่างนี้ครับแต่ว่าถ้ามันล้มอยู่ให้เรากดคลิกขวามันจะเป็นอย่างนี้ครับโอเคผ่านอีกอย่างหนึ่ง แล้วล้มลงเมื่อ monster อุ้ยนี้หลบได้ครับอ๋อมันต้องให้ล้มลงเราต้องโดนมันโจมตีโอ้ เอ้ยโอ้ย ผมผิดโอ้สองอัน โอ้ง่ายจังเว้ย โจมตีด้วยตัวเลขครับมันจะเป็น skill แรกคือ skill ต่อยครับของ Warrior skill 2คือ skill ดาบครับ ฟันแค่รอบเดียวแต่ก็ไม่ค่อยแรงอะไรมากหรอก อะเชิบอะเชิบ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  เชิบ เฮ้ย โอ้เชิบเชิบ เอา มาสิลุกขึ้นมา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 เตะแม่งเลยเตะเฮ้ยยุบ เจอพลัง warrior หน่อยโอ้ และนี่ครับจะจบแล้วให้เราไปคุยที่ NPC Scout ดำเนินการต่อครับ แล้วเราก็จะได้พบกับนี่ให้เรากดคลิกขวาคลิกซ้ายที่กล่องครับ เรากด F ไป Beginner HP Potion ต่อมาให้เรา ไปที่ตรงนี้ครับแล้วมันก็สิ้นสุดในการ เรียนรู้ครับ โอเคครับต่อมาครับเราจะต้องไปรับ quest จากตรงนี้ครับ จาก Leader Steve ครับ
มีอะไรอยากจะพูดกับข้าหรือเปล่า
โอเค
กรุณารักษาตัวด้วย
โอเคครับ ตอนแรกๆคงไม่ต้องอะไรมากครับเพราะมันจะง่าย วิธีการลงนามของเกมนี้นะครับคือ1เราเข้าไป ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ไหวจริงๆขอปาร์ตี้หรืออยากเล่นกับเพื่อนขอปาร์ตี้ซะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไหวให้คุณไปที่ตกลงเลย โอเคครับผมขอสักแป๊บหนึ่งมันจะช้าๆ โอ้ช้าเลย คนเยอะก็อย่างเงี้ยนะครับ อะไรอะไรก็ช้า ผมเสียหลุดมาก อ่านไง สวัสดีครับวันนี้เราก็พอดีเมื่อกี้ <laughs> มันเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดหลุด นะครับ เราก็เลยต้อง ไปดันใหม่ครั้งหนึ่งตอนนี้เราจะมีเพื่อนคือ อิโซไซนะครับเขาชื่อฮอนโอเคนะครับตามมา โอเค โอ้อันนี้เดินเร็วๆสิ เอ้ยโอ้แลก กราฟิกดีแต่เราคอมเราไม่ไหวอะ <laughs> เราจะถ่าย โอ้อันนี้ก็ช้าจังเลย โอเค ตอบตกลงไปแล้วครับ ต่อมาเราจะได้ โอเคเราตอนนี้ได้เอ้ย what the hell เดี๋ยวบอกแล้วฮอน โอ้ เร็วๆสิ นั่นชิบหาย ชิบหายละ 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 <laughs> โอ้ตายตาย อย่าบอกว่ามึงหลุด โอ้มันกูก็หลุดด้วยอ่ะโอ้ตายแล้ว อ่ะตอนที่ค้างๆเนี้ยผมก็ จะบอกอะไรเกี่ยวกับ Dragonnest ครับ คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือว่าเกมนี้จะเป็นเกมแนวที่เราสามารถตีได้ 360 องศา เป็นเกมใน MMORPG เอ๊ะครับคล้ายๆเกมคอนโซล ซึ่งมีกราฟิกที่แบบสุดยอดมากดูนะครับ ผมปรับเป็นสูงสุดจะได้อย่างนี้ครับ โอ้โหสุดยอดอุ้ยผมไม่ได้มองนะ <laughs> หน้าต่อมาเกมนี้ก็เป็นเกมค่าย Actisoft ซึ่งก็ได้ทำซึ่งค่ายนี้ก็ผมคิดว่าเป็นค่ายที่ทำหลายเกมให้ประสบความสำเร็จได้เช่นโยกังอะไรอย่างนี้ ผมก็ยกตัวอย่างนะเช่นลอซากะอะไรอย่างนี้ เอ้ยซาก้าโอเค อ่ะเราลงดันกันเลย ลงดันกันเลย โอ้ย ไอ้นี่ก็ช้าจังเลย เฮ้ย เดี๋ยวเตะเลยเนี่ยเฮ้ย โอเค เราจะต้องให้เวลาที่เราจะเข้าปาร์ตี้นะครับ เราต้อง ให้ทุกคนไปอยู่ในวงนั้นอ่ะ เดี๋ยวจะเข้าได้ โอเคครับ เราเอา normal ดีกว่าเพื่อความมัน เข้าเลย ปุ๊บเจอ NPC แล้ว เฮ้ย ต้องขออภัยในความช้านะครับ เพราะว่าเพื่อนผมก็ ช้าไปนิดนึงเน็ตมันช้าไปนิดนึง โอ้ให้เราคน NPC กด Q ครับ
กำลังลาดตระเวนอยู่อะไรผิดปกติ
โอเคเอาแต่เวนพ่อมันนี่อะไรของมึงเนี่ย
ข้าไม่ได้ ทำอะไรอยู่เลยนะ
ใจเย็นใจเย็นโอเคโอเค
ข้าจะไม่กลับไปจนกว่าจะหาโลเซ่พบ
เรื่องของมึง โจมตีเลย โลเซ่เอาโลเซ่คืนมา เอาโลเซ่คืนมา เอาโลเซ่คืนมา มันจะเวลาเราอยู่ในดันครับ มันจะมีอะไรให้เก็บด้วย เจ๊โอ้มันจะข้อดีอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปซื้อไอ้ ยายมากหรอก มันมี drop อยู่แล้วล่ะ นี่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  จัดไป เมื่อเรา กำจัด monster จากอันนี้เสร็จแล้ว จากวงนี้นะครับ มันจะตอนแรกมันจะปิด มันจะเปิดให้เราเลย โอเค เร็ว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  เร็วสิโอ้ย อ่ะ let's go guys แต่เราตะลุมบอลของพวกเราแล้ว ยุบ น่า ผมว่าข้อดีเกมนี้ก็มีเยอะนะครับ แต่ข้อเสียก็มีแต่ไม่ใช่เรื่องของเกมครับ มันจะเป็นเรื่องของ มันจะเป็นเรื่องเกมมันก็จะมีเรื่องแบบกราฟิกจะดีเกิน ซึ่งทำให้คนที่สเปคคอมต่ำนั้นเล่นไม่ได้ ตามมาสิ หรือเล่นไม่ได้อรรถรสอย่างมาก ซึ่งอาจจะต้องปรับภาพต่ำซึ่งมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ถ้าปรับเป็นสเปคต่ำอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมว่า แต่นี่คือตามความคิดของผมเฉยๆอ่ะป่ะ ส่วนถ้าเป็นด้านปัญหาของบริษัท aSoft ก็คือจะเป็นเรื่องของเซิร์ฟหน่วง เซิร์ฟแบบมันหลุดง่าย จอดำ เฮ้ย มึงอย่าบอกนะจอดำอ่ะ นั่นไง โอ้ ตกใจ <laughs> โอ้ไม่ทันขาดคำเลย มา พอถึงบอสครับ เราจะกำจัดบอสนะครับ แต่ถ้าเรากำจัดมอนมันก็จะมาเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงหรอกกำจัดบอสดีกว่า แต่ถ้าอยากได้ EP เยอะก็กำจัด monster นะครับ โอเคเมืองเอาเร็วเอาโฟเซ่ขึ้นมาโฟเซ่บอส ถีบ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  ถีบ sky kick เป็นไงแล้วอาจารย์ สุดยอด เราจบครับเราจะได้ครับ โอ้โห 6,516 ไพร อัพแล้ว เย่ เอาเลือกมันจะมีให้เลือกกล่องครับ แต่ถ้าไม่เลือกกล่องมันจะได้เอง เห็นไหมได้ของทองเลย <laughs> ได้อะไรได้อะไร โอ้โห sapphire ครับ ต่อมาพอเราจบมัน DIV ให้ MEC ให้คุยครับ โอเค
โลเซ่โลเซ่
มึงใจเย็นใจเย็น
หาย ไปไหนกันนะ
มึงใจเย็น โอเคนะ โอเคผมบ้างก่อนเถอะ มันอันตรายก็ได้ โอเค ได้ quest เพิ่มแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก
โอเคครับ ซอฟต์บอลเจียนเราไปที่เมืองแทน โอเค เราจะไปรับ quest ต่อนะครับ อย่าเพิ่งว่าคิดว่ามันจะจบ ฮ่าฮ่า เติบเติบเติบไปไหนวะเนี่ย คุยกับ Leader Steve อีกครั้งหนึ่ง
เราจะต้องรักษาความปลอดภัยของเมืองแพรรี่ไว้ให้ได้
สักพักมาเพลกับเมืองแค่นี้เลยดิ มึงไม่ช่วยกูล่ะ
เราจะสู้จนกว่าความสงบสุขของหมู่บ้านจะกลับมาอีกครั้ง
ไหนสู้เห็นมึงยืนอยู่นั่นแหละ โอ้ ซุยเนี่ยอะไรพวกนี้ นี่ ส่วนนี้นะครับจะเป็น NPC Master Warrior ส่วนนี้เป็น NPC Archer ซึ่งสองคนนี้นั้น เขาจะสอน skill ให้เรานะครับ อ่ะ เราคุยกันเลยปึ๊บ
มีธุระอะไรกับข้าหรือเปล่า
มีเรื่องอะไรกับข้าเลย นี่ครับจะเป็น skill ต่างๆ อ่ะ จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเวลา skill เพิ่มมันก็จะมีให้บวกกดบวกไป ไม่ต้องทำอะไรมาก
มีธุระอะไรกับข้าหรือเปล่า
เชื่ออะไรค่ะรับ quest โอเค
เตรียมตัวสำหรับการเรียนเทคนิคใหม่ๆแล้วใช่ไหม
เป็น skill ไหนอะ skill ยังไม่ up เราต้องเวล3นะครับ ตอนนี้ อ่ะ เราไปต่อ ไปต่อไปต่อ เราต้องไปคุยกับการ์ดครับ อ่ะไปไหนล่ะเพื่อนเรา เฮ้ย โอ้โถเอ้ย หายไปไหนเพื่อนเราคนตีนี่นะ โอ้ ไหวแล้ว ขอจบนะครับเพียงเท่านี้ครับ